ข้อโต้แย้งเดินเข้าไปโดนไล่ออกไปเลยไม่ซื้อไม่ฟัง ผมเชื่อว่าตัวแทนมือใหม่หลายคนต้องพบเจอสถานการณ์อย่างนี้สักครั้งแน่นอนในชีวิตครับ ผมก็เคยนะครับ แล้วก็ไม่แปลกหรอกครับ มันต้องเจอสักครั้งครับ ถึงจะสนุกครับกับงานอาชีพของเรานะครับ ปี 2540 เนี่ยตอนผมเริ่มอาชีพใหม่ๆ ตลาดก็ไม่ค่อยมีแล้วครับ วิธีการก็ไม่ค่อยรู้ ลองผิดลองถูกไปเรื่อย เคยเอาหนังสือ Yellow Pages นะฮะ คือมันเป็นสมุดรวบรวมรายนามผู้ใช้โทรศัพท์เนี่ยซึ่งหนาเตอะเลยนะ ผมมาเปิดหารายชื่อผู้มุ่งหวังในละแวกที่ใกล้กับย่านที่ผมพักอยู่นะครับ มีอยู่เคสหนึ่งผมทำนัดได้ครับ ลูกค้าขายอาหารตามสั่ง ผมเองก็ได้คุยกับพี่ผู้หญิงเรียบร้อย และด้วยบทโทรทำนัดที่คิดขึ้นมาเนี่ย ผมก็ได้นัดเข้าไปคุยกับว่าที่ลูกค้านัดวันเวลากันเรียบร้อย เมื่อผมเดินทางเข้าไปพบที่ร้านอาหารตามวันเวลาก็ปรากฏว่าเจอสามีของพี่ผู้หญิงอยู่หน้าร้านพอดีครับ แกก็สอบถามนะว่ามีธุระอะไร ผมก็ตอบไปว่าอ๋อผมเป็นตัวแทนประกันชีวิต และนัดกับพี่ผู้หญิงเอาไว้ เพื่อพูดคุยเรื่องประกันชีวิต พอผมพูดจบเท่านั้นแหละครับ โอ้โห สีหน้าสีตานี่เปลี่ยนเลยครับ จากคนดีๆนี่กลายเป็นยักษ์เลยครับ แกบอกเลยว่าเอ้ยประกันชีวิตนี่ไม่ต้องคุยเลยนะ กลับไปเลย ไม่คุย ผมไม่ซื้อนะ ผมไม่อยากฟังด้วย พี่ผู้หญิงที่อยู่หลังร้านนะครับ ก็ได้ยินเสียงโวกเวกโวยวายของสามีครับ แกก็เลยออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ผมก็ยกมือไหว้พี่ผู้หญิงแล้วก็แนะนำตัวนะครับ แล้วก็แจ้งพี่ผู้หญิงว่า ผมเนี่ยมาตามนัดที่ได้นัดหมายไว้ แต่พี่ผู้ชายครับก็ยังคงยืนกรานว่าเอ้ยอย่าไปฟัง นะแล้วพยายามจะไล่ผมกลับไป แล้วแกก็บ่นของแกนะครับ ไม่ชอบเลยพวกประกันเนี่ยไม่ซื้อหรอกมาทางไหนไปทางนั้นเลยนะ แต่ผมเองนะครับก็นิ่งฟังอย่างสงบครับ รอพี่ผู้ชายใจเย็นๆ ในที่สุดครับ ผมก็พูดขึ้นมากับพี่ผู้ชายครับบอก พี่ครับงั้นแสดงว่าพี่เนี่ยเกลียดอัครเดชใช่ไหมครับ พี่ผู้ชายคนนี้งงเลยครับหันมาตอบใครไม่รู้จัก ผมก็พูดต่อเลยครับว่า เห็นไหมครับ เราไม่สามารถเกลียดคนที่เราไม่รู้จักได้ครับ การที่พี่เกลียดประกัน ก็แสดงว่าพี่ต้องรู้จักประกันดี หรือว่าเคยมีประสบการณ์ที่เลวร้ายกับประกันชีวิต ถึงได้เกลียดประกันชีวิตนะ วันนี้พี่กับผมเพิ่งเจอกันครั้งแรกในชีวิตนะครับ ผมแน่ใจครับว่าผมไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้พี่ ไม่เคยไปโกงพี่ ไม่เคยทำอะไรทั้งสิ้นกับพี่ แต่วันนี้พี่ไล่ผมเนี่ยเหมือนผมได้ทำความเสียหายให้กับชีวิตพี่ไปแล้ว พูดง่ายๆนะครับ เหมือนผมไปขี้รถบนหลังคาบ้านพี่ ผมนี่งงเลยครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะบอกว่าผมพูดด้วยน้ำเสียงดังนะฮะแล้วก็มั่นใจตัวเองมาก ภาษากายแข็งแรงอะยืดอกหน้าเชิด แล้วก็มีรอยยิ้มแห่งความมั่นใจเปื้อนอยู่บนใบหน้าครับ ในจิตของผมเนี่ยผมรู้ว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดครับ แต่ตรงกันข้ามครับ ผมมาแก้ปัญหาให้กับผู้หวังต่างหาก พี่ผู้ชายก็พูดต่อนะครับ เสียงก็ยังดังเหมือนเดิมตัวแทนก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ หลอกลวงพอเอาเข้าจริงก็ไม่จ่าย ตอนนี้ผมก็เริ่มรู้แล้วครับว่าแกคงมีประสบการณ์แย่ๆกับตัวแทนประกันชีวิตมาแน่ๆแล้วครับ เข้าทำนองที่เรียกว่าแค้นฝังหุ่นนั่นแหละ วันนี้ผมก็คิดในใจแล้ว ผมเป็นแค่เพียงร่างทรงของใครบางคนครับ ให้แกได้ระบายความคับแค้นในหัวผมเนี่ยก็คิดหาวิธีการแก้ไขนะครับ ในที่สุดผมก็บอกว่าพี่ครับ พี่นับถือศาสนาอะไรครับ พี่ผู้ชายบอกพุทธทำไมเหรอ ผมก็บอกต่อ วันนี้เนี่ยพี่อ่านข่าวพาดหัวใหญ่เลย ล้นในคราบผ้าเหลือง ลวงสีกาข่มขืนคากุฏิถามจริงๆครับ เป็นเพราะศาสนาเสื่อม หรือเพราะคนในศาสนาเสื่อมครับ เขาก็บอกเอาก็เป็นที่คน ผมก็บอกว่าแต่พระดีๆก็มีใช่ไหมครับ พี่เคยได้ยินเรื่องนี้ไหมครับ ครูที่มีตำแหน่งไปถึงผู้อำนวยการโรงเรียน โกงเงินค่านมเด็กครับ ค่าอาหารกลางวันเด็ก เอานมบูดเอาอาหารเหลือๆมาให้เด็กกิน สรุปว่าระบบการศึกษาเสื่อม หรือคนเสื่อมครับพี่ ก็คน ใช่ครับ แต่ครูดีๆ หัวใจน่ากราบก็มีใช่ไหม พี่จะเห็นว่าในทุกวงการมีทั้งคนดีคนเลวใช่ไหมครับ ผมก็ยิ่งพูดเสียงดังขึ้นนะ ผมก็บอกต่อว่า พี่ขายอาหารตามสั่งเนี่ย พี่เคยได้ยินไหมครับ เรื่องที่ว่าพ่อค้าแม่ขายเห็นแก่ได้ เอาข้าวคุณภาพต่ำเอาวัตถุดิบใกล้เสีย มาปรุงอาหารให้ลูกค้ากินแต่ก็ไม่ใช่ทุกร้านที่เป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ ใช่ แล้ววันนี้พี่จะเอาอะไรกับธุรกิจประกันชีวิตครับ ตัวแทนที่เคยทำเลวร้ายกับพี่ก็มีดาดดื่น ตัวแทนมืออาชีพตั้งใจดูแลลูกค้าก็มีครับ ประเด็นก็คือผมกับพี่เนี่ยเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกทำไมพี่ตัดสินผมแล้วล่ะครับ ผมยังไม่ทันได้เอ่ยปากอะไรกับพี่เลย ถ้าผมแสดงความเห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ออกมาแล้วค่อยด่าก็ยังไม่สายไม่ใช่เหรอครับ คราวนี้ครับ ลูกค้าเงียบกริบเลยครับ มองตาผมปริบๆแล้วก็โบยไม้โบยมือพูดว่างั้นไปคุยกับเมียผมก็แล้วกันเนี่ยก็ไปทางด้านหลังนะครับ ภรรยาของพี่ผู้ชายเขาเห็นผมต่อกรกับสามีแกได้อย่างออกรสนะ แกก็ยังออกปากว่าแหมน้องนี่ใจเย็นนะคุยกับเฮียก็ได้ แล้วคุณทายสิครับว่าผมจะเก็บเคสนี้ได้ไหม
คุณเคยเจอข้อโต้แย้งแบบนี้ในงานขายประกันไหม ไม่มีเงิน รายจ่ายเยอะซื้อประกันไม่ไหว มีกรมธรรม์เยอะอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องซื้อเพิ่ม และอีกสารพันข้อโต้แย้งที่คุณต้องเผชิญในงานขาย ปัญหาคุณกำลังจะหมดไป ผมได้ถ่ายทอดเคล็ดลับการสลายข้อโต้แย้งนี้ให้กับตัวแทนนับไม่ถ้วน เทคนิคสลายข้อโต้แย้งสไตล์พี่เจฟ Audio Book ชุดนี้ทำให้รถคุณเป็นมหาวิทยาลัยเคลื่อนที่ Mobile University ในหนังสือเสียงเล่มนี้คุณจะเรียนรู้พื้นฐานดังนี้ Mindset ในการจัดการข้อโต้แย้ง การวิเคราะห์ข้อโต้แย้งว่าเป็นข้อเท็จจริง หรือข้อบ่ายเบี่ยง การโน้มน้าวใจให้ผู้มุ่งหวังคล้อยตามคุณ กระบวนการตอบโต้ข้อโต้แย้ง step by step โบนัส บทปิดการขาย 5 บทพิเศษ เมื่อสั่งซื้อ Audio Book จะได้รับเชิญเข้าไลน์กลุ่ม เพื่อสอบถามปัญหาข้อโต้แย้งที่คุณเผชิญ พี่เจฟจะมาคอยตอบคำถามให้คุณและเพื่อนๆในกลุ่ม สนใจสั่งซื้อติดต่อ Line Official @iamjeff หรือส่งข้อความมาที่เพจ Facebook พี่ชื่อเจฟ